สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องกินเรื่องใหญ่ by ภัทรวรินทร์ค่ะ
รายการที่ใส่ใจในทุกเรื่องที่คุณกินครับผม
ช่วง Book and Cook ของเราในวันนี้นะคะ
จ้า
ก็ได้สูตรเด็ดจากทางบ้านนะคะเพื่อแจก้
มาอีกแล วฟลอมา
ของ ฟรอมานะคะ
ใช
เครื่องสำอางจากประเทศอิตาลีมูลค่า
่
2,500 บาทเลยนะคะ
ครับผม
วันนี้ผู้โชคดีของเราคือ
คุณแบงค์ TNS
คุณแบงค์ TNS เป็นผู้ชาย
แล้วเขาจะใช้เองใช่ไหม
ฟลอมาใช้เองป่ะ
ให้แฟนมั้งให้แฟนให้แฟนโอ้
ให้แฟ น positive thinking ให้แฟนนะคะ
<laughs> ให้แฟนนะครับ
คุณแบงค์มีสูตรอะไรมาให้เราคะ
วันนี้เขาบอกว่าเขามีเมนูหมูกะปิ
หมูกะปิจานโปรดเธอเลยสิ
ใช่เวลาผมไปที่ใต้อย่างเงี้ยกับนครศรีธรรมราช
อ่า อ่า อ่า
คุณย่านี่จะต้องล้มหมู 4-5 ตัวเลย เพื่อเอาเนื้อสันในชิ้นละ2ตัวนั้น มาทำหมูกะปิให้ผมกิน
โอ้โหน้ำตาจะไหลอ่ะ
สงสารหมู <laughs> ตายเกิดแล้วเกิน
แต่วันนี้เราไม่ได้ใช้สันในนะคะ
<laughs> ใช่
เขาบอกว่าใช้
ต้องใช้หมูสามชั้น
หมูสามชั้นหมูสามชั้นก็ให้หั่นเป็นยังไงเอ่ย
สักเส้นหนึ่งเนี่ยเขาตอนนี้เขาไม่ได้บอกกับพี่ว่าหมูสามชั้นหั่นยังไงแต่ผมว่าต้องหั่นแบบพอดีพอดีหน่อยๆพอ
เพราะว่าจะทอดทั้งเส้นก็คงไม่ใช่นะคะ
ก็คงไม่ใช่ใช่ครับ
เราอาจจะ
วันนี้ครับส่วนผสมของเรามีเพียบเลยเมนูนี้
มีอะไรบ้างบอกมาเลยค่ะ
ก็จะมี หมูสามชั้นชิ้นหนึ่ง
ค่ะ
พอกินเลยนะพี่กระเทียมสัก2ช้อนโต๊ะ ตะไคร้ซอย25 กรัมกะปิ40 กรัมน้ำละลายกะปิ80 กรัมน้ำตาลปี๊บ40 กรัมซอสเห็ดหอม2ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวสูตร1 2ช้อนชาน้ำมะขามเปียก20 กรัมใบมะกรูดฉีก3ใบพริกขี้หนูซอย10 กรัมโอ้โห
ชอบมากเลยส่งสูตรมันอย่างนี้มันละเอียดมากมัน่ละเอียดมากยิ่งอาหารที่เราไม่เคยทานหรือทำไม่เป็นเนี่ยบางทีออกจะเป็นรสอะไรอย่างอื่นก็ได้ใช่ไหม
ใช่แบบ ใช ไม่ใช่ ใช่อย่างเงี้ยเราจะได้รสแท้ๆที่เขากำลังจะบอกเรามาอยู่
ถูกต้องค่ะและอาจทำยังไงต่อคะทุกอย่างของเราไปแพรหมดแล้ว
ใช่ครับ อันนี้ เอามานะพี่ตอนนี้เขาบอกว่าใส่น้ำมันพืชลงในกระทะตั้งไฟพอร้อน
ตั้งไฟพอร้อนนะคะน้ำมันพืชชวบพอร้อน
ตั้งไฟพอร้อนเลย จ้า โอ้โห
แล้ว
เขาบอกว่าใส่หมูลงไปเลยพี่ใช่ให้มันพอได้สีเหลืองๆหน่อยแล้วก็
คั่วไปเลยใช่ไหมคะ พอได้สีเหลืองๆนะคะ
เราค่อยใส่พวกกระเทียมตะไคร้ตามลงไปพี่
โอเคเดี๋ยวตอนนี้รอแป๊บหนึ่งให้กระทะร้อนนะคะ
แล้ววิธีเลือกหมูสามชั้นนี่ควรเลือกไงพี่สีสันนี่เป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วเขาบอกว่าหมูอ่ะควรจะเลือกสีที่เป็นชมพู
ชมพู
แต่ว่าในตลาดเจอหลายครั้งแล้วสีฉี
ครับ
สีชี
ฉีดสี
ชี ฉีดสี
ไม่มาฉีดฉีกันเราจะฉีดสีเฉยๆ
<laughs> สังเกตไหมไปตลาดเวลาเขาขายหมูขายเนื้อเขาจะมีไฟสีแดง
ครับ ครับ ย้อมสีให้เรารู้สึก ว่ามันสด
ว่าเนื้อเขาสดใช
อืม่ใช่
ถ้าซีดๆมาเนี่ยเราอาจจะมันอาจจะนานแล้วก็ได้ไม่สดนะคะเพราะฉะนั้นดูเนื้อหมูเนื้ออะไรเนี่ยให้มันเป็นสีชมพู
อืม อืม
กำลังน่ารักกรุบกริบ
ดูธรรมชาติหน่อยนะ
นะคะ
ดูธรรมชาติหน่อย
ถ้าชมพูไปนี่ก็ฉีดสี
ใช่ ฉีดสีครับผม
โอเคกระทะน่าจะร้อนแล้วนะคะ
เริ่มมาแล้วพี่
เราก็เอาหมูของเรา
โอ้เริ่มฉ่าแล้วเห็นไหม
เริ่มค่ะเราคงต้องคั่วจนแบบน้ำมันมันออกนิดนึงเนาะ
เขาบอกใช่เขาบอกว่าให้มันแบบพอหมูเนี่ยมันพอจะเป็นสีแบบเหลืองๆหน่อยเดี๋ยวน้องทำเอง
น้องทำเองนะคะ
เพราะเรื่องหมูผัดกะปิเนี่ยพูดเลยว่า ถนัด
ถนัดกิน
ถูกต้องครับผมไม่เคยทำนะดีรอกินล้วนๆคุณพ่อ
อ๋อเธอเป็นคนใต้เหรอ อ๋อ
คุณพ่อเป็นคนใต้ครับ
อ๋อผิวอาจจะขาวขนาดนี้นึกว่าคนเหนือ
ใช่ ผมเป็น คนผิวสีแทนนะพี่
น้ำผึ้ง
แทนที่จะดูดีกว่านี้ดันได้แค่นี้ครับผม
พระเจ้าให้มาแค่นี้เนาะ
พอใจหรือยังครับ <laughs> โอ้โห
สวยงามนะคะมันเริ่มกรอบแล้วคราวนี้เราต้องทำอะไรต่อคะ
สีมาแล้ว ตอนนี้ก็คือใส่กระเทียมกับตะไคร้ครับลงไปผัดให้มันหอมนะครับพี่
กระเทียมกับตะไคร้นะคะตะไคร้เนี่ยเวลาเราซอยเนี่ยถ้าจะให้มันสีชมพูใส่บนพล่าอะไรอย่างเงี้ยบีบมะนาวสักนิดหนึ่งแล้วตะไคร้เราจะเป็นสีชมพูสวย
ใช่
ใบมะกรูดด้วยใช่ไหม
อืม โอ้ลงปุ๊บหอมปั๊บเลยอ่ะ
ใบมะกรูดด้วยใช่ไหมคะ
ใบมะกรูดนี่ แป๊บนึงนะพี่ใบมะกรูดเหมือน จะยังนะพี่
อยาก
ใช่ยังยังยัง
เก็บไว้ และอะไรต่อเอ่ย
ตอนนี้พอผัดพอได้หอมขึ้นมาหน่อยแล้ว
หอมละ
เราใส่เครื่องปรุงทั้งหมดเลยพี่
เครื่องปรุงทั้งหมดนะคะก็คือ
ใช่ น้ำมะขาม
ขออนุญาตใช้ช้อนนะคะ
จ้า อุ้ยหอมหอมหอม
แล้ว น้ำมะขามนะคะ
ใส่ลงไป
แล้วก็
กับ อ่า น้ำมันหอย
หอย ฮะ
ครับผม
ไม่ต้องเยอะมากเพราะกะปิมันเค็มแล้วก็ใส่กะปิเลยไหมคะ
ใส่ครับพี่ใส่เลย
ใส่กะปิเลย
อ่า
แล้วอะไรต่อ
น้ำตาลปึกน้ำตาลปี๊บอ่ะน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
โอ้โหอื้อหืออื้อหืออื้อหือ
มันจะแบบนี่แหละน้ำตาลปี๊บถ้าเราไม่ไปละลายกับน้ำก่อนมันจะแข็งอย่างนี้แหละ
มันจะแข็งหนักใช่ไหมพี่
แต่ก็ผัดให้
เฮ้ยแต่ก็โอเคนะมาโดนความร้อนเขาก็น่าละลายง่ายขึ้น
ก็ง่ายขึ้นนะคะแต่ก็ไม่ได้ละ
หุยกลิ่นกะปิอย่างหอมอ่ะพี่เมย์ อื้อหืออื้อหือ โอ้ใช่เลยกลิ่นแบบนี้แหละที่ผมกินคุณย่าทำให้กิน ชัดเลยอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ขออนุญาตชิมนิดนึงนะคะว่ามันขาดอะไรอย่าลืมทำอาหารต้องชิมไปเรื่อยๆ ขอน้ำตาลอีกนิดนึง
อื้อหือทำไมกะปิโอเคนะฮะนี่ ดูตาผมวาวเลยตาวาวเลยนะแบบ
และอะไรต่อเอ่ยพริกไทยอะไรอย่างนี้ต้องใส่ไหม
ไม่ต้องแล้วพี่ตอนนี้เราผัดให้มันเข้ากันเลยพี่
อือหือ
แล้วเดี๋ยวค่อยใบมะกรูดเนี่ยผัดให้เข้าทีหลังเพื่อแบบให้มันมีกลิ่น
อือหือแล้วพริกอะคะ
ก็ค่อยโรยทีหลังเหมือนกันพี่
อ่าฮะ
อ่า
โรยทีหลังเลยนะ
ใช่ก็ใบมะกรูดลงไปก่อนแล้วค่อยพริก
อ่ะ เสร็จแล้วใส่มะกรูดอันนี้ปิดไฟแล้วนะคะแล้วก็โรยพริก
อ่า
เผ็ดน้อยขนาดไหนก็แล้วแต่เรานะคะ
ครับผมโอ้ย
ดูดีทีเดียวเลยอะ
เจ๋งอ่ะ
ดูดีทีเดียวเลยหมูผัดกะปิสูตรคุณ
คุณแบงค์
แบงค์
TNS
โอ้โห
โอ้โห
ราดข้าวเลยมะ
ลาดเลยพี่เชื่อน้องอุ้ยงานดีน่ากินอ่ะ แหมคุณแบงค์ โอ้โหข้าวสวยร้อนๆชัดเลยอุ้ย มาเลยอ่ะ
ดูดีมากๆเลยดีกว่าอาหารที่เราทำอีกเป็น
<laughs> เออแจ๋วอ่ะ หอมโอ้พี่จะเป็นรอช้าทำไมนะครับผม
หอมอ่ะ
ชิมดีครับ น่าโดนน่าโดนโอ้โห หมูสามชั้นนี่แบบ
ไม่เคยกินหมูกะปิแล้วก็หมูสามชั้น
ของผมนี่ก็มีนะสามชั้นที่บางทีพ่อทำหรือย่าทำให้ทานเนี่ย อืม เด็ดอ่ะ
อือหือ
อื้อหือ อื้อหือ
ขอบอกว่าสุดยอดเลยค่ะหมูผัดกะปิสูตรนี้ใช้หมูสามชั้นทำง่ายมากๆเลยนะคะแล้วก็
อืม
อาจจะใส่พริกน้อยกว่านี้เพราะตอนนี้รู้สึกเผ็ดมากๆนะคะเพราะฉะนั้นคุณแบงค์รับไปเลยนะคะ
อืม
gift set จากฟลอมานะคะมูลค่า 2,000 บาท
2,500 บาท
2,500 บาทจะใช้เองก็ได้ไปให้คนอื่นก็ได้นะคะสำหรับ
ครับผม
ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะที่สนใจนะคะอยากได้ gift set จากเรา สามารถส่งสูตรเด็ดๆมาเหมือนเนี่ยหมูผัดกะปิอะไรก็ได้ที่เราทำบ่อยๆที่บ้านเพราะว่าอาหารของเราเรื่องกินเรื่องใหญ่มักจะเป็นอาหารที่แบบ
ใช่ครับ ใช่
home cooking กินแล้วอบ่อุ่นนะคะ
ใช ใช่
เราทำกินกันเองเราสอนให้คุณทำให้กับครอบครัวไม่ได้ทำแบบภัตตาคารหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องพิธีรีตองนะคะส่งมาเลยนะคะเผื่อท่านจะเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลมูลค่า
ครับ 2,500 บาท
2,500 บาทนะคะช่วงนี้พักกันสักครู่เจอกันช่วงหน้าค่ะ
เจอกันเลยครับหมูผัดกะปิของหนู
อิ่มแน่เลยวันนี้อิ่ม
โอ้อันนี้งานดีเลยอ่ะ
อันนี้อร่อย
โอ้ โห นี่มันตัวอะไรครับพี่
นี่ พูดรักเธอไม่ได้อ่ะ
มันใหญ่อ่ะ
เมื่อก่อนเคยเล่นละครเวทีป่ะเนี่ย
ไม่เคยผมไม่เคยเล่นละครเวท
โอีเคค่ะท่านผู้ชมนี่คือป ลาแซลมอน Norwegian Salmon
ต้องเล่นใหญ่ ต่อแซลมอน
Norwegian Salmon จากบริษัทจาโคต้านะคะเย้
เย่
Norwegian Salmon ไขมันไม่เท่ากับ King Salmon แต่อร่อยพอๆกันเลย
โอ้แล้วนี่คือไซส์นี่คือเขามันจะมาบักเก้งประมาณนี้ตลอดเลยอะพี่
คือเราก็ซื้อมาคือถ้าเรารู้ครอบครัวเรามีหลายคนแล้วก็ซื้อมาเป็นตัวถอดเกล็ดแล้วก็แล่นะคะแล้วก็แพ็ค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 แล้วก็
ขอแตะหน่อย อ๋อ ครับผม
freeze ได้นะคะ freeze ได้นี่คือถอดเกล็ดมาเรียบร้อยจะอธิบายว่าเมนูวันนี้
อืม ครับ ครับผม
เป็น clean food
Clean Food
ตอนนี้เขาฮิตกันมาก clean food แบบว่า
ใช่ใช่
ผ่านเขาเรียกอะไรใส่เครื่องปรุงน้อยๆผักเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแบบ
น้อยๆผ่านไฟน้อย
ผ่านไฟน้อยๆยิ่งถ้าเป็นวีแกนเนี่ยเขาไม่ผ่านไฟเลยเขาไปทำอะไรเขาไปดูดน้ำออกอ่ะเหมือนการdry อ่ะเหมือนกินแบบ
ๆ แห้งแห้งแห้ง
แห้งๆอ่ะข้าวโอ๊ตแห้งๆกล้วยไปอบแห้งอะไรอย่างเงี้ยจะกระเจี๊ยบอบแห้งเคยเห็นเคยกินไหมกระเจี๊ยบอบแห้ง
ไม่เคยแต่กล้วยแห้งๆอะเคย
กล้วยแห้งพอให้อภัย
ใช่
เจอกระเจี๊ยบกับบรอกโคลีอบแห้งฉันนึกว่ากินโฟมแต่ลิ้นปุ๊บแม่งติดเลย
ใช่เหรอพี่
ใช่คือซื้อให้ลูกกินไงอยากให้ลูกกินไงเพื่อสุขภาพที่ดีไม่อยากให้เขากินแบบว่า
พอลองเราลองกินแล้ว
ลองกินแล้วลูกอย่าจบจบจบเข้าใจแล้วเข้าใจพอ
พอกันที ที่เบะเบะปากนี่ไม่ใช่ว่าพฤติกรรมเด็กเปล่าไม่อร่อย
ว่ามันไม่อร่อยจริงๆอ่ะแบบว่ากินโฟมดีไหมอ่ะวันนี้จะทำ
<laughs> ครับผม
clean food ให้อย่างหนึ่งที่รับประทานได้นะคะไม่เหมือนกับบรอกโคลีอบแห้งแน่นอนก่อนแรกเราจะต้องมีแซลมอนคุณภาพดีแซลมอนเลี้ยงนะคะอย่าไปรับประทานนะคะมีสารตกค้างที่เป็นมะเร็งได้นะคะ
จ้ะ อืม อ๋อ
ถ้าจะทานทีตอนนี้ไม่แพงหลายบริษัทเอาเข้ามามีซูเปอร์ชั้นนำทั่วไปนะคะตัวนี้เราก็เลือกเป็น
ครับผม โอ้
อันนี้เรา fillet มาเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้โห
หนูเอาปลาตัวนั้นใส่เข้าไปในถาดใหม่แล้วก็ใส่ข้างหลัง
แป๊บโทษทีนะอย่าไม่เจ็บนะลูกนะ
จ้ะ ไม่เจ็บ
โอ้แป๊บนึง โอเค
ไป
เอาไปข้างหลัง
ไว้ข้างหลังค่ะนี่คือ fillet ของเรา
ขอเคนสักอันหนึ่งนะฮะไป
เรานะคะจะตัดส่วนนี้ คือส่วนนี้มันไม่เท่ากันอย่าไปทิ้งนะคะคือเราก็ใส่เก็บไปในซุปอะไรได้
อืม
fillet เวลาเราทำมันควรจะ
เท่ากัน
เท่ากันนะคะเหตุผลเท่ากันเพื่อความสวยงามและ อะไร
แล้ว สุกพอดีกัน
สุกพร้อมกันถูกต้องเก่งมากๆนะคะ
เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ย
และเราก็จะไม่ต้องปรุงอะไรมากของปลาของเรานะคะแค่น้ำมันมะกอกในกระทะ
ว่า ป๊าบลงไป
แล้วก็ใส่อโรมาตนิดนึงนะคะถ้าไม่ชอบอโรมาตก็เกลือ
ครับผม
ได้เกลือพริกไทย
เอาเกลือไหมพี่ ไม่เอานะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรนะฮะเกลือพริกไทยนะคะจบคราวนี้นะคะท่านผู้ชมเราก็ขอ
นี่พอแล้วโอเค
ทำตัว
อ่ะ
ซาลซ่า
ทำตัวซาลซ่าก่อน
ซาลซ่า เคยรู้จักซาลซ่าปะ
เคยรู้จักแต่ว่ารู้จักว่ามันเป็นการเต้นพี่
มันเป็นการเต้นฝากล้างให้นิดหนึ่งระหว่างเธอเต้นก็ไปล้างมีดให้นะคะ
<laughs> เดี๋ยวมันจะบาดหนู
ช่วงนี้มันเป็นหน้ามะม่วงเพราะฉะนั้นเราจะทำซาลซ่ากับมะม่วงมะม่วงนี่นะคะจะให้ความรสชาติของทั้งเปรี้ยวหวานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องเติมน้ำตาลไม่จำเป็นต้องเติมเกลือ มะนาวเยอะนะคะ นี่
ระวังอ๋อ
นะฮะ
สวยงามมาก
สวยงามเราหั่นเป็นรูปเต๋านะฮะ
ครับผม
มะม่วงที่เหลือก็ไม่ต้องทิ้งนะคะเสร็จแล้ว
ครับ
of course salsa ต้องมีตัวนี้คือ
หอมแดง
หอมแดงนั่นเองนะคะหอมแดงเราไม่อยากจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไปหาไอ้นี่ให้พี่หน่อย
อะไรครับ
น้ำใส่น้ำแข็ง
น้ำใส่น้ำแข็งนะพี่
yes
รอแวบใจ น้ำใส่น้ำแข็งครับพี่
เวลาเราใช้หอมแดงหรือหอมใหญ่นะคะกินเสร็จแล้วปากจะเหม็นมากเพราะฉะนั้นเอาไปแช่น้ำสักนิดนึงนะคะมันจะเอา acidity ออกแล้วก็จะได้รสชาติแต่ความฉุนนะฮะจะหายไป เตาเล็กๆอ่ะอันนี้หั่นแล้วนี่อ่ะเตาเล็กๆ เสร็จแล้วก็ใส่ลงมากับมะม่วงของเรานะคะ และตัวนี้พริกชี้ฟ้าแดงนะคะพริกชี้ฟ้าแดงถ้าหากว่าไม่อยากให้ เผ็ดเราก็สามารถ เอาพริกไอตัวเม็ดออกได้สิ่งที่เราต้องการก็คือความหวานของเขานะคะ เอา เออว่ะตอนแรกพี่อยากจะแช่หอมแดง
แต่ไม่แล้วอ่ะ
แต่ไม่ทันละอ่ะ
ขอแก้วสักใบเผื่อพี่เมย์หิวน้ำ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> ไม่ทันมัวแต่เมาส์อะขอโทษ
น้องไม่โกรธอยู่แล้ว ผมว่าเตาเริ่มร้อนนะครับ พี่ลงปลาเลยไหม
ลงปลาเลยแล้วก็ลงด้านที่
เป็นหนังก่อน
เป็นหนังก่อน
น้องหยิบได้เลยไหม
ใช้ที่คีบลูกใช้ที่คีบนะฮะ
โอเค
นั่นแหละใช้ที่คีบกดไว้จะได้ไม่งอ
ไม่โหดครับ ซาลซ่านี่มันออกประเทศอะไรเนี่ยพี่ สเปนนะ
ซาลซ่าเป็นของเม็กซิกันจะทานกับทาโก้อะไรพวกนี้ฮะหรือว่าถ้าเรามีทอร์ติยาซึ่งเป็นเหมือน
เม็กซิกัน
potato chip แต่ทำจากแป้งข้าวโพดนะคะ
อืม
อันนั้นเขาก็จะจิ้มซาลซ่า
อ
ซาลืซ่าไม่ได้ระบุมาว่าจะต้องเป็นมะเขือเทศอย่างเดียวส่วนมากก็ใช้มะเขือเทศความเปรี้ยวความหวานของมะเขือเทศแต่เพราะว่าเราเป็น
ม
Asian country เราสามารถใช้มะม่วงผลไม้เราเยอะแยะมากมายแล้วก็ใช้ดัดแปลงเอานะฮะ อ่ะเสร็จแล้วอีกตัวหนึ่งนะคะที่เราจะใส่ก็คือตัวผักชี
ผักชี อันนี้แน่นอนว่าที่เมืองนอกอาจจะไม่ใส่หรือเปล่า
อะไรนะ
ผักชีเนี่ย
ผักชีเขาก็มีนะคะอาหารฝรั่งผักชีเยอะ
เหรอ
ผักชีเยอะเลยนะคะเสร็จแล้วขอบีบมะนาว
อือหือ
แต่ว่าก่อนที่เราจะบีบมะนาวขอใส่น้ำมันมะกอก ลองชิมก่อนว่า มะม่วงของเราเปรี้ยวหวานขนาดไหนถ้าเปรี้ยวมากก็ไม่ต้องบีบแล้วมะนาว
อืมครับผม
มะม่วงของเราหวานมาก
เพราะฉะนั้นใส่มะนาวลงไปเถอะครับผม
ใส่มะนาวเถอะค่ะนะคะ ฮะ แล้วก็ขอเกลือนิดนึง
จ้ะ คั่วลงไป
หัวลงไป คราวนี้เราจะได้3รสเปรี้ยวเค็มและหวาน ซาลซ่าควรทำล่วงหน้าเพราะว่า ให้มันเซ็ต ให้น้ำ
อ๋อมัน
จากผลไม้จากหอมอะไรออกมานะคะ
ออกมา ครับผม
อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
ลองกลับด้านปลาสิคะน่าจะได้แล้ว
โอเคครับคุณพี่ แป๊บนึงนะฮะ โอ้โอ้โอ้
สวยงามนะคะสวยงามมาก
แต่ท่าไม่สวยเลยเมื่อกี้ โอเค
แซลมอนนะคะ ต้องคอยดูเป็นปลาที่อร่อยเลิศได้แต่ once overcook กินไม่ได้นึกว่ากินกระดาษหรือโฟมเพราะมันแข็งมากเพราะฉะนั้นนะคะคนที่ยังไม่ชำนาญ
อืม ครับ
คือดูข้างๆอะฮะให้
ให้สีมันดูแบบ
เนี่ย ให้
ดูชมพูชมพูหน่อยไหมพี่
ชมพูชมพูอย่าลืมเรากินแซลมอนดิบตลอดเวลาใช่ไหมเรากินอะไรนะ
ครับ
ซูชิ
ซาซิมิ
อาชิมิก็ดิบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแซลมอนคุณภาพดีจะดิบหน่อยก็ไม่เป็นไรนะฮะ
ครับ อ่าครับผม ผมว่านี่ก็น่าจะทานได้นะพี่
ฮะ
น่าจะโอเคแล้วปะ
น่าจะโอเคแล้วนะ
เพราะสีผมว่ากำลัง เนี่ยมีอย่างนี้หน่อยๆกำลังหยุ่นยุ่น
เอาขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง
ได้เลยครับผม
ขออีกนิดนึงนะฮะ
โอ้โหสวยงามมวก
อ่ะเสร็จแล้ว
ครับผม ได้ไหม เล
เดี๋ยวิกันนะฮะออกไปพี่ขออนุญาต
ศ อืม แหมเหมือนอารมณ์เหมือน ถ้าพี่เมย์บอกชื่อมาผมอาจจะแบบว่าแซลมอนลุยสวนอะไรอย่างเงี้ยนะ ลุยสวนมะม่วงด้วย
สวยสวยมะม่วง
<laughs> ครับผม
แล้วเราก็อาจจะ
อ๋อ
นิดหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ salmon salsa ของเรา
แซลมอนลุยสวนมะม่วงครับผม แมวอังอังโอ้โหพร้อมเลยเตรียมพร้อม
ดำเธอไม่ค่อยชอบกินผักผลไม้อะ
จ๋า ครับครับ
แต่ว่าเราต้องกินเราโตแล้วรู้ไหม
ครับ
โตแล้วนี่ต้องทานผักผลไม้ให้เป็น
ครับ
ไปจีบสาวแล้วไม่กินผักเนี่ย สาวสั่งแต่สลัดแล้วเธอจะกินอะไรล่ะหื
ผมจะจีบสาวที่เขากินแต่เนื้อครับสัญญา
อืม
มาไหมพี่
อืม
ผมเอาผักไงผมผักนะเห็นไหม
อืมกินกับมะม่วงด้วยต้องมีมะม่วงใช้มือเหรออืม อร่อยไหม
อืม
นี่คือ clean food ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากินเราจะได้รสชาติของสิ่งนั้น มะม่วงก็มะม่วงปลาก็ปลาอะไรก็อะไรแต่ทุกอย่างที่เราใส่ด้วยกันมันต้องเข้ากันให้ได้อะค่ะ
อืม
นะแล้วเนี่ยถ้าจะกินกับซาลซ่ามีอัน
อืม
แล้วนี่
จริงๆ เราได้รสชาติของทุกๆอย่างที่พี่เมย์บอกเลยว่าพอทุกอย่างมันมีรสชาติของตัวเองอ่ะแล้วก็เราไม่ได้มาปรุงให้เขาเสียตัวเขาไปอ่ะ
ฮะ อืม อืมอืม ใช่
แล้วอย่างมะม่วงเนี้ย มันผมว่ามันฉ่ำมากเลยพี่
อืม เนี่ยมันต้องกินกับหอมด้วย อืม
อืมดีเลยเดี๋ยวเมนูเนี้ยผมได้พาสาวไปกินเพราะว่าต้องกินแล้วก็หอมด้วย ใช่ไหม ผมว่าดีนะ อืม
ได้ไหม work ไหม
ใช่
ใช่นะ
ฉ่ำ
อืมเม้น
ถ้ามะม่วงแบบได้แบบพันธุ์แบบหวานถ้าแบบหวานๆแล้วก็ได้ความหวานจากมะม่วงฉ่ำๆจริง
อืม ใช่ คือตอนนี้หน้ามะม่วงเราก็ต้องใช้มะม่วงหน้าไหนเราก็ใช้ผลไม้อันนั้นอืม
ๆได้ด้วยเหรอพี่
ได้สิ
อย่างนั้นแล้วแบบ มีอะไรที่
มะปรางก็ใช้ได้ มะเฟืองก็ใช้ได้มะม่วงดิบก็ใช้ได้
อืม
องุ่นก็ใช้ได้
เออองุ่น
ได้หมดเลยมันก็อยู่ที่การที่เราจะ
อืมมะม่วงอร่อย
create นะคะ
ครับ
อาหารฝรั่งจริงๆแล้วถ้าเราไม่ได้เป็นทำ classic dish เราก็ แล้วแต่เราเลย
adapt ไปเรื่อย
adapt ได้เลยนะคะแล้วเราทำอาหารให้กับครอบครัวเราก็ ใช้อะไรที่มันอยู่ในฤดูจะได้ไม่เสียตังค์เยอะ
แล้วบ้านเราผลไม้เยอะด้วย
บ้านเราผลไม้เยอะมากๆนะคะโบราณเขายังมีแกงจืดเงาะยัดไส้เลย
อืม หืม
อ้าวไม่เคยรู้
ไม่เคยรู้หนูไม่เคยรู้เลย
มีแกงจืดเงาะยัดไส้นะคะเพราะฉะนั้นการเอาผลไม้มาทำของคาวนี้ไม่แปลกนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เจอกันช่วงหน้าของหวานค่ะ
จ้าตอนนี้หวานมะม่วงก่อนดีกว่า
สุดท้ายนี้นะคะภัทรวรินทร์จะทำขนมหวานให้รับประทานก็คือเป็น oatmeal brownies นะคะมี ตัวโอ๊ตด้วยซึ่งลดคอเลสเตอรอลด้วยนะคะสำหรับคนที่คอเลสเตอรอลสูงแล้วก็มีประโยชน์อย่างยิ่งนะคะก่อนแรกแป้งอเนกประสงค์1ถ้วยตวงนะคะข้าวโอ๊ต2ถ้วยตวงนะคะแล้วก็น้ำตาลทรายแดง1ถ้วยนะคะคนให้เข้ากัน เราจะเอาของแห้งใส่ให้หมดนะคะ น้ำตาลทรายขาว1/3ของถ้วยนะคะ คนให้เข้ากัน ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ เกลือสักหยิบนิ้วหนึ่งนะคะ ถ้านิ้วใหญ่ก็เอาครึ่งนิ้วก็ได้นะคะ แล้วก็เบกกิ้งพาวเดอร์นะคะ 1 ช้อนชานะคะ คนของแห้งให้เข้าก่อนให้ครบก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราใส่เนยละลาย 1 ถ้วยตวงนะคะ ค่อยๆคนไป แล้วก็ค่อยๆเทไปด้วยนะคะ ชวับ เสร็จแล้วไข่ไก่นะคะ 2 ฟอง 1 2 อ้าว 2 นะคะ คน มันจะเหนียวหนืดนิดนึงนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ และใส่ลูกเกดดำ แล้วก็เป็น optional นะคะ คือ chocolate chips นะคะ แนะนำให้ใช้ dark chocolate ไม่งั้นถ้าเป็น whole เป็น milk chocolate มันจะ เขาเรียกอะไร มันจะหวานไปนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ แล้วคลุกให้เข้ากัน optional อีกอันหนึ่งก็ใส่ถั่วได้ ถ้าคนชอบรับประทานถั่ว แต่ถ้าแพ้ก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็มี baking tray แล้วก็อย่าลืม grease your baking tray ด้วย น้ำมันพืชหรือว่าเนยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไป ในถาดของเรา อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยเข้าเตาอบ180 องศานะคะ ประมาณ 20 นาทีนะคะ เราก็มีเสร็จเรียบร้อย ทันตาเห็นเลย แล้วก็เอาออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ มันจะแข็งนิดนึง เพราะว่ามันไม่ใช่บราวนี่ ดู มีช็อกโกแลต มีลูกเกด ลูกเกดมีประโยชน์ ข้าวโอ๊ตมีประโยชน์ มีช็อกโกแลตนิดนึง อันนี้คือให้เด็กๆทานหรือผู้ใหญ่ทานนะคะ ไม่เป็นเบาหวานแน่นอนค่ะ ดำจ๋า
ครับผม
มากินขนมไหม
อะไรกับพี่นี่คืออะไรกับผม
อันนี้คือ oatmeal บราวนี่
บ่าวนี้อ๋อเนี่ยผมถึงเป็นคนใต้นี่ต้องกินบ่าวนี้ ไม่ได้อีกแล้วเหรอ
มันคงหยุดพูดไปสักพักหนึ่งนะคะ
อือหือ
เล่นไปปะ อันนี้มันจะเหนียวนิดนึงนะคะ เพราะมันมีข้าวโอ๊ต
อืม
เวลากินไปแล้วมันจะติดคอ
อืม
มันจะพูดไม่ค่อยได้
อืม
นะคะสำหรับวันนี้นะคะ
อือหือ
ก่อนที่เราจะลากันไปแม่ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราคือบริษัทโจโคต้านะคะ ที่นำแต่วัตถุดิบดีๆมาให้กับพวกเราทุกครั้งเลย แล้วก็ที่ลืมไม่ได้ที่แต่งหน้าให้เราคือบริษัท Flormar Cosmetics จากอิตาลีนะคะ นี่ แล้ววันนี้ Flormar นะคะก็ใจดีนะคะ แจกรางวัลให้กับผู้โชคดีทางบ้านที่เขียนสูตรเด็ดๆมาในเพจของเรา ถ้าสูตรของคุณได้ลงรายการเรา รับไปเลยนี่ค่ะ กล่องนี้ค่ะ มูลค่า 2,500 บาทเต็มไปด้วย อะไรกิ๊บเก๋โบเลก้ามาก ๆ เลยนะคะ รีบส่งมาเลยนะคะ จะเป็นสูตรอะไรก็ได้จะอร่อยไม่อร่อยเขียนมาก่อนเผื่อท่านจะโชคดีนะคะสำหรับวันนี้เมย์กับดังก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามพวกเรามาตั้งแต่ต้นจนจบสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ อ้าวทำไมไม่พูดอ่ะ
เพิ่มเวลาให้ผมพูดสักหน่อยได้ไหมครับ ไม่ค่อยได้พูดเลยเลย